อ่ามีสิ่งเข้ามากระตุ้นเรา
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ มันมันทำให้เราแบบแบบมีปัญหาทางด้านจิตค่อนข้างสูงอย่างเงี้ย ก็คือจิตเราจริงๆแล้วอะเราเอาจิตเราอะวางไว้ตรงสะดือเหนือสะดือสองนิ้วให้คิดว่าเป็นจิตที่เราฝากไว้คือจิตพุทธะ
อืม
คือเราฝากไว้กับพุทธะพระพุทธเจ้าเรานี่แหละ
ค่ะ
พระรัตนตรัยเนี่ยเราฝากจิตไว้จะได้แบบเราจะได้ไม่ต้องเครียดไม่ต้องมีมีปัญหากับกับสิ่งนั้นสิ่งนี้อย่างเงี้ย
เป็นที่ยึดเหนี่ยวแทนที่เราจะไปมองหาคนใครจะช่วยฉันได้
ใช่ ใช่ ใช่ก็คืออย่างอย่างอย่างรุ่นพี่อย่างพี่ๆเขาแบบไม่สบายตามเนื้อตามตัวก็เอาจิตมาผูกไว้นี่เลยเหนือสะดือสองนิ้ว เนี่ยฝากไว้กับพุทธะพุทธะเจ้าขา ดิฉันปวดแสบปวดร้อนตามร่างกายเหลือเกินฝ ปวดแสบปวดร้อนจะทำฉันจะฝากความทุกข์ความร้อนอยู่ไว้ตรงนี้ได้ไหมท่านก็จะบอกว่าได้ ฝากไว้เลยความเจ็บความปวดเอาไว้ตรงนี้เลยให้มันรู้สึกอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวมันก็จะหายมันก็จะคลายเพราะอังทำแบบนั้นมาก่อนหายแน่นอนคลายแน่นอนต้องลองทำดูอย่างเงี้ย ทุกไม่มีตังค์อย่างเงี้ยทุกไม่มีตังค์ทุกทุกทุกทำไงไม่มีตังค์เราจะไปคุยกับใครคุยตรงพุทธะเหนือสะดือสองนิ้วคุยกันตรงนี้บอกเล่ากับท่าน
บอกเล่า บอกเล่า
ทุกวัน
อ่า
ก่อนจะนอนเราลูกลูกเราทุกตรงไหนบอกพ่อบอกพ่อพุท